คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับผลการลงคะแนนให้ความเป็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกปรีในการประชุมสภาผูนาน้แทนราดรครั้งที่20สมัยสามัญประจำปีครั้งที่1เป็นพิเศษในวันศุกร์ที่5กันยายน สองอบแปอันดับ1นนายอนุทินชาญวิทยกุลได้คะแนน3ามร้อยสิบเคะแนนอันดับ2อนายชัยกเกษมนิติสิริได้คะแนนหนึ่ร้อยิคะแนน ที่ประชุมมีปริเห็นชอบแต่งตั้งให้ในายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายฐุนรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา159ครับขอแสดงความยินดีนะครับขอบคุณกรรมการนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ